สวัสดีครับสู่รายการ RPG ไม่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RPGGamingCh Of TH วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft นะครับก็ กลับมาเล่นกันใหม่กับ เกมแบบที่อะไรก็ไม่รู้เอ้ย Skyblock กูไม่งงมากเลยเนี่ยไม่ต้องชื่อเกม มา น้องกูยังไม่ได้ใส่ของนั้นเลย ช่างหัวไหม ของสี นี่ไม่ได้ได้มาจากไหนนะเนี่ยนี่ได้มาเพราะโปงแล้วนะ เป็นไง ทุย กะว่าจะสร้างที่ปั๊ม iron golem อะ แต่มันต้องมีวิลเลจ แมวแม่ง ช่างหัวแม่งเลย จะทำอะไรดีวะ อ๋อใช่ทำที่อำนวยความสะดวก สนวย <coughs> ไม่เอาดีกว่า เรื่องมากกว่ากูเว้ย โอเค ทำใช้ มีไม้เนาะ โอ้โห ทีพีเตอร์ใช้เยอะว่ะ เผาไม้ <coughs> จำได้แล้ว ต้อง เดี๋ยวนะ ขนาดรอครับขนาดรอนี่ไงเขาเรียกว่าขนาดรอ <coughs> เอ้า เฮียจำได้ว่าเปิดแล้วนะ มึงบ้าวะเนี่ยอ๋อ ควยเปิดพิธี มันจะเริ่มจากช้ามันเริ่มจากช้าๆไปเร็วขึ้น เอาละเอาละ3ละ4ละ ต่อไป5เอา4อยู่3อยู่เว้ย4ละ เริ่มรัวละเริ่มรัวละ เขาเรียกว่าความสามารถของ ไอ้อันนี้นะครับซึ่งมันเป็น ความสามารถพิเศษที่เราไม่สามารถทำกับมันได้ นะ นี่ขนาดรอแล้วนะ ยังเจ็บฟันอยู่เลย กินเค็มติดลิ้น เมื่อวานดึงอะไรวะ ดึงฟันออกมันน่ารำคาญกินข้าวไม่ได้ เขาเรียกว่าความสามารถส่วนบุคคลกับห้ามลอกเลียนแบบ เจ็บแน่ๆฮะ ไม่เจ็บกูคงบ้าไปอะนะ มันเริ่มซุปเปอร์รัวแล้ว ถ้าภาพเขาสตูนค้างนะก็คือ <coughs> ทำกูมานานแล้วแต่ว่าแม่ง เดี๋ยวนะนี่กูเปิดหมดไปไอ้นี่เหรอวะ พอก่อน คงเสร็จแล้วมั้ง ทำไมตอนขึ้นน้ำนี่มันขึ้นยากจัง เนี่ยเดินไปมันเดินไม่ติดนะมันต้อง ขึ้นเดิน13มันก็ยังดี เป็น8 16 14 14โอ้ เอ๊ะอะไรวะนั่น <coughs> เดี๋ยว พอก่อนพอก่อน ไม้ไม่เหลือแดก บนกำแพงได้หมดเลย ทำอะไรต่ออีกวะ อ๋อมีบ นี่ไม่ได้จะทำอะไรนะเนี่ยทำเครื่องอำนวยความสะดวก แบบชั่วคราว ยังไม่ทำแบบถาวร เฮ้ยถ้าเกิด นึกก่อนถ้าทำอย่างนี้นี่มันจะได้ปะวะเออ ได้ตรงนี้ก็ได้ ทำไมเวลาใส่ใน hopper มันใส่นานจังวะ เออมันใส่นานจังวะ ต้องทำหีบอีกเนาะ ทำใหม่ก็ทำใหม่วะ <coughs> โอ้ยเสียง คงจะได้มั้ย ที่ทำนี้ต่อมาก็คือว่ามันจะได้ใส่ของเร็วขึ้นนะ โอ้โหกว่ากูจะใส่กว่ามึงจะใส่สักอันหนึ่งนี่ What the fuck ทำไมบ่ได้ อ๋อ มันต้องส่งมาขึ้นไปนี้อีก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ลงมาข้างล่าง เนาะ โอเคเข้าใจ ทำธรรมดาละง่ายสุดละ ไม่ใช่ พระอาทิตย์ตกดิน แล้ว <coughs> อยู่บ้านอย่านิ่งดูดายครับ เปิดไวไฟให้กูเล่นบ้างนะ แต่ไมน์คราฟยังไม่มีไวไฟให้กูเล่นนะกูก็เปิดไวไฟหาพ่อมึงไง นะ ก็ เอ๊ะถ้าใส่นี่ใส่ติดวะ ไม่ติด ติดเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วมึงใส่เข้าไปได้ยังไงวะ กูมึงหมดแล้วละ ใส่เตรียมไป อันแล้วก็ เฮ้ย แก้ปัญหา เยอะจัด เรามีหิน2ชุดก็ใช้2ชุด ทีนี้โอเค แล้วก็หินพวกนี้ไป ทำอะไรนะ อ๋อ repeater โอ้โห มันเป็น 99 บวก หรือวะ อ๋อ โอ้ย เครียดแบบ อ๋อ เออ ทำไมเราไม่ทำ iron ingot มันเป็นบล็อกวะ จะได้ประหยัดพื้นที่ เออ กูก็โง่จังวะ มันกูล็อกดาวน์ตัวยังไงอย่างนั้น สักแค่นี้ก่อน 99 บวก โอ้โห โอ้ กดมือเดียวมันยากจังวะ กดมือเดียวแม่งไม่ไหววะ มือเดียวไอ้เหี้ย นิ้วเดียวซะด้วย โอเค ได้มาสองเซตเลยเว้ย จาก 8-9 เซตเหลือสองเซต โหดสัส รัสเซียคนเมทัลลี่มาก โอ้ มึงจะบั๊กอะไรกับประตูนักหนาวะนะ ต้องใช้อะไรนะ สติ๊กเยอะซะด้วย จะทำไหมเนี่ย เครื่องอะไรที่เกิด ที่ว่ามันพอเรากดหมุนให้มันหมุนนะ แล้วมันก็จะมี แล้วกดตุ่มไอ้บัตทอนอ่ะ ก็จะมีของตกมา ก็เหมือนที่ผมเคยทำอ่ะ ถ้าไม่รู้ก็ไปดูคลิปก่อนๆนั่นแหละ คงจะมีนะ โอเค repeater ใช้เยอะมาก redstone ใช้เยอะปานกลางเนาะ ก็ใช้เยอะหน่อย ทำตุ่ม ตุ่มที่อะไรนะ ปุ่ม นี่ไงปุ่ม กูเอาเหล็กมา เอาบล็อกพวกนี้มาด้วยดีกว่า เอามาตกแต่ง เย็ดเค ทางไหนเดียช่วยกันคิดดิ แหม่ เก็บประมาณ 13 นาที 13 นาที งั้นกูว่าเอาไอ้หีบนี้เพิ่มหีบเป็น 2 หีบน่าจะดีกว่า 14 นาทีแล้วมั้งนะ โอเค เริ่มต้องออกแบบก่อน อันนี้หัวแรกเนาะ อันนี้หัวทางเข้า นี่ปุ่มเนาะ โอเค เราต้องขุดทางนี้ออกไว้เป็น ไว้บอกว่ามันทางนี้เป็นทางไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นปุ่ม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย็ดเค